Kinkliang
สวัสดีค่ะ อยู่กับ
กิน
กินเกลี้ยง
เกลี้ยง วันนี้ Kinkliang จะมาทำแกงส้ม
จะมาทำ ไหลบัว
เย้
ไหลบัวนะคะ ไม่ใช่สายบัวนะ ไหลบัวเป็นส่วนที่เป็นรากของเขาอยู่ข้างล่างนะเขาจะเป็นต้นใหม่ แต่เรามากินสักก่อนนะ เดี๋ยวเราจะมาหั่นไหลบัวกัน แกงส้มของเราเราเตรียมแล้วนะคะ เครื่องแกงนี้เราปั่นเองเมื่อกี้ แล้วก็มีมะขามเปียกมะขามเปียกเรานานแล้ว สีจะไม่ค่อยสวยแต่ว่าเปรี้ยวมากนะคะ มีปลานะคะ ส่วนเครื่องปรุงก็มีน้ำตาลอ๋อโนเกลือค่ะ น้ำตาลใครจะใส่ก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบที่รสชาตินะ เดี๋ยวเราจะหั่นสายบัว โอ้
ไหล
ไหลบัว ใส่ไปในน้ำ นิด นะคะ เขาจะยาวมากเลยนะเขาจะยาวมากอ่ะ ยาวมากเลยนะคะก็จะมีรสชาติกรอบมีรสสัมผัสของเขาจะกรอบนะคะ
หั่นยาวประมาณไหน
หั่นพอคำพอกินได้ไม่ล้นปาก นะ
ไม่เคยกินเหมือนกัน
ก็ทำได้หลายเมนูนะคะไหลบัวเนี่ยเอาไปใส่ในยำเอาไปใส่ในทำเป็นส้มตำก็ได้ ไหลบัวนะมีหลายเมนู
แต่พี่ชมพู่ไม่เคยเห็นเลย
เดี๋ยวก็จะมีใยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาใยออกด้วย ใส่ในส้มตำก็อร่อยนะใส่ในยำกุ้งสดอย่างเงี้ยยำกุ้งสดไหลบัวอะไรก็ได้ใช่ ทำได้หลายเมนู เดี๋ยวเราหั่นเขาให้หมดนะคะเดี๋ยวระหว่างนี้เราจะไปต้มน้ำพลางต้มมะขาม เปียกก่อน
ต้มน้ำใส่มะขาม
เดี๋ยวเราหั่นเขาต่อเนี่ยเขาจะมีใยอยู่นะเดี๋ยวเราจะเอาใยออกด้วย วันนี้เราใช้ปลาสดนะคะ สดมากๆเลย ก็คือปลากดนะคะ ปลากด
ทำไมอ่ะมันยัง
ปรากฏว่าเป็นปลาเอาปลา
ปลาอะไรก็ได้เลยค่ะ
ปรากฏว่าเป็นปลากดนะคะ เราก็มั่วๆ
ใช้ปลาอะไรก็ได้เลยแต่วันนี้เราใช้ปลา
ใครจะใช้ปลาช่อน ปลากระพง ปลาอะไรอีก แล้วแต่
ปลาน้ำจืดปลาน้ำเค็ม
นะ แล้วแต่ความชอบ นะ
วันนี้เพจของเราคือ
เลขของเราก็คือไหลบัวนะคะ
ไหลบัว
นี่เราก็ซื้อมานะคะแถวบ้านเราไม่มีขาย
สายบัว
เราซื้อ มาจากไกลเลย
ซื้อมาจากตลาด
รสชาติของแกงส้มนี่แล้วแต่นะคะ ใครที่ ชอบรสชาติยังไงนะ ก็ปรุงรสได้ตามใจของเรานะ เพราะว่า เราแกงเนี่ยเราต้องแกงแบบที่เราชอบ
ตามรสชาติเลยใครชอบหวานก็เติมหวานใครชอบเผ็ดก็เติมเผ็ด
ใครชอบมีหวานๆบ้างก็ใส่
เค็มๆก็ใส่เค็มๆเปรี้ยวๆก็ใส่อะไรอ่ะ
น้ำตาลลงไปได้
ถ้าเปรี้ยวต้องใส่อะไรอ่ะ
แซ่บ
ในเครื่องแกงของ Kinkliang นี้ใส่อะไรบ้างแล้วนะเครื่องแกงส้ม
เครื่องแกงส้มก็มี มีหอมมีกระเทียม นะคะ มีพริกสดพริกแห้ง ขมิ้น กะปินะคะ เดี๋ยวเราเอาใยเขาออก
ถ้าคนที่ติดตามเรามานานจะรู้วิธีการทำเครื่องแกงนะคะ
ก็จะมีใยนะ คนๆนะคะเราใช้ตะเกียบก็ได้ ในการคน อันนี้เราใช้โหลด
พอคนแล้วขึ้นมามันจะติด
มันจะมีเนี่ยใยเห็นไหม
ใยมาด้วย
เป็นใยของไหลบัวนะคะเวลาเรากินเราจะได้ไม่มีใย มันเป็นใยเส้นบางๆขาวๆ
คนให้หมดเยื่อใย
โอเคนะอันนี้ติดขึ้นมาเลย มีใยติดขึ้นมาเลยนะ
แล้วไปแล้วไปแล้วไป
แล้วก็เอาออกเอาออกเอาออก โอเคเดี๋ยวเราจะทำไปสักครู่นะคะให้เขาหมดก่อน ตอนนี้น้ำแกงเอาไม่ sorry ค่ะ <laughs> น้ำเดือดแล้วนะคะ มะขามเดี๋ยวเราใส่ทั้งแบบนี้เลยเราไม่บี้นะคะไม่เป็นไรเราใส่ลงไปแบบนี้ก็ได้ แล้วเราก็จะใส่เครื่องแกง ลงไป ไหนดูสิ เรากะไม่ให้เผ็ดนะคะ ใครอยากได้กะปินะมีนะคะเรามีอยากได้เครื่องแกงก็มีนะคะแล้วเราส่งให้ได้ กะปิอร่อยนะคะแล้วก็เครื่องแกงก็อร่อย
อย่าลืมสั่งกะปิได้นะคะ
<laughs>
เครื่องแกงที่ปั่นเนี่ยน้ำที่ต้มไม่ต้องเยอะใช่ไหม
ใช่ค่ะเราก็มาคำนวณว่า เดี๋ยวเราจะมีน้ำจากเครื่องแกงที่ปั่นด้วย แต่ว่าเราก็ต้อง เคี่ยวปลาอยู่ดีนะคะน้ำแกงเราก็จะงวดลงนะคะเดี๋ยวเราก็ต้ม เราต้มน้ำแกงไปสักพักหนึ่งนะคะ ต้มเขาก่อนเราไม่ใส่ปลาก่อนต้มให้เขาเดือดก่อน โอเคน้ำแกงเราเดือดนะคะ
ใช้เล็กๆได้
ตอนนี้เราปรุงรสได้เลยนะคะ เมื่อกี้เราชิมแล้วเราใส่ เกลือลงไปนิดหนึ่ง
หรือว่า
นะคะ
ไข่ต้ม
ใส่ปลาเลยนะคะ
ยังมี
ตอนนี้น้ำเดือดมากเลย
แปลไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ปลานี้สดมากเลย
ใต้กับบ้านก็ผัดมันเป็น
ปลากดสดมากเลย ไหลบัวเนี่ยเดี๋ยวเราให้ปลาสุกก่อนนะคะเราค่อยใส่เพราะไหลบัวเราจะใส่แล้วเราจะเคี่ยวไม่นานนะคะ ปิดนะ โอเคค่ะ ตอนนี้ปลาของเราก็สุกแล้ว เดี๋ยวเราใส่ ผักนะคะ ไหลบัวของเราใส่ลงไป เดี๋ยวเราจะ ตั้งอีกสักครู่นะคะ เราก็จะเสร็จเลย เราชิมรสชาติแล้วโอเค อร่อย
ค่ะ ตอนนี้แกงส้มของเราก็ถึงเสร็จ ตอนนี้แกงส้มของเราก็เสร็จ แล้วน่ากินมาก
อ้าว
โอ้ยน่ากินจริงๆ
มีคนจองท่อนเนื้อนะคะ นี่เราราดลงไปในชามเลย
นี่คือเวลา3 ทุ่มเป๊ะ เป็นเวลาที่ควรเลิก
โอเค เดี๋ยวขอตัวไป กินก่อนนะคะ
ว้าว
Kinkliang จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วย แกงส้ม
ค่ะ
ไหลบัว
เย้